สวัสดีครับวันนี้ครับขอจอยอีสานออนทัวร์นะครับพามาอัปเดตเบิ่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองนะครับ ช่วง วัดศรีเอี่ยมยาวไปถึงนู่นนะครับซีคอนสแควร์เนาะครับพี่น้อง ที่เหลียวเห็นอยู่นี่เป็นสถานีช่วงข้ามแยก ข้ามช่วงซอยลาซานนะครับที่มุ่งหน้าไปเส้นบางนานะครับ สูงใหญ่ครับพี่น้องกับสถานี แต่ละจุดแต่ละหม่องของโมโนเรลสายสีเหลืองเส้นนี้ครับ กำลังเร่งก่อสร้างทุกจุดทุกหม่องนะครับมื้อนี้พ่อจอยมีโอกาสได้มาส่งคนแถว วัดด่านสำโรงก็เลยเลี้ยวซ้ายมาอัปเดต รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นครับ เบิ่งครับพี่น้อง ยาวๆหมดแล้วครับมุ่งหน้าฮอดพุ่นละแถวซีคอนสแควร์แถวนู่นละเดี๋ยวพ่อจอยอัปเดตให้เบิ่งตามพ่อจอยมาครับพี่น้อง บางจุดบางช่วงก่อสร้าง กำลังเร่งนะครับ เร่ง ทุกจุดทุกหม่องแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้ามแยกบางนานะครับกลางเส้นบูรพาวิถีนี่ครับ นี่กำลังขึ้นสะพาน ข้ามแยก ข้ามเส้นบางนาแล้วครับ สถานีนี่กว้างขวางใหญ่โตนะครับมีทั้งลานจอดจุดจอดของรถ นี่ครับกว้างขวาง ของรถไฟฟ้ากับลานจอดครับอาคารใหญ่ครับใหญ่โตครับอาคารจอดรถพร้อมสถานีจอดรถ เปลี่ยนไทยนี่ครับสถานีตรงนี้สถานีตรงกลางวัดศรีเอี่ยมนะครับ ใหญ่โตครับพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละหม่องสถานีแต่ละ หม่องนี้มีแต่สถานีใหญ่ครับ กว้างขวางใหญ่โต เบิ่งครับเบิ่งอาคารจอดรถครับพี่น้องนี่ใหญ่โตครับ ช่วงหน้าวัดศรีเอี่ยมหรือสถานีศรีเอี่ยมครับ กับโมโนเรลสายสีเหลือง
อีกสี่ร้อยเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่วัดศรีเอี่ยม
กว้างขวางใหญ่โตอีหลีครับพี่น้องสถานีครับ นู่นก่อสร้าง หลายชั้นครับหม่องจอดรถครับ กับ สถานีครับ ของช่วงวัดศรีเอี่ยมกว้างขวางใหญ่โตสะดวกสบายครับพี่น้องมาจอดรถจอดลาได้หลายๆคันครับ
อีกสี่ร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่วัดศรีเอี่ยม
ก็ยิงยาวเลยครับสิเข้าไปลาดพร้าวบ่ครับหรือสิไปสำโรงบ่ครับผู้ใดอยู่ใกล้แถวละแวกสินบางนานะครับ จากสถานีวัดศรีเอี่ยมก็จะไปเป็นสถานีศรีอุดมไปสถานี
ใช้ทางออกเข้าสู่วัดศรีเอี่ยม
ซีคอนไปโอ้หลายๆหม่องหลายๆจุดยาวไปพุ่นละครับไปลาดพร้าว นะครับนี่ครับ
อีกหกร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
ช่วง ลอดอุโมงค์นะครับช่วงนี้ครับ แต่ละจุดแต่ละหม่องพี่น้องเบิ่งเอา โล่งๆครับพี่น้องถนนหนทางช่วงโควิด อัปเดต แนวก่อสร้างรถไฟฟ้าพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับโดนโดนอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทีนึงครับบ่ใครได้ออกบ้านครับช่วงโควิดครับ กักเก็บตัวเนี่ยครับพี่น้อง ช่วงโควิดช่วงนี้ครับ อัปเดตรถไฟฟ้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับแนวก่อสร้าง <coughs> รถไฟฟ้าหลายๆเส้นหลายๆหม่องหลายๆจุดกับ อาคารลานจอดกับสถานี นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กว้างขวางใหญ่โตแต่ละจุดแต่ละสถานีพี่น้องเอ้ยครับโมโนเรลสายสีเหลือง
อีกสี่ร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่วัดศรีเอี่ยม
ลาดพร้าวสำโรงนะครับเริ่มต้นก็ ช่วง สถานีเริ่มต้นก็ช่วง ลาดพร้าวตัดรัชดานะครับยาวมาเสร็จลาดพร้าว ตัดเข้ามาแยกลำสาลียิงยาวมาถนนศรีนครินทร์ซีคอนสแควร์
ใช้ทางออกเข้าสู่วัดศรีเอี่ยม
ข้ามบางนา ยิงยาวไปสิ้นสุดจุดสำโรงนะครับพี่น้องกับสถานี รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองเส้นนี้พี่น้อง
อีกหกร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วครับพี่น้องอย่าเฝ้าลืมเฝ้าเบื่อกันเด้อครับ นี่ครับ บ่ได้มีเวลาออกมาข้างนอกอีหลีพี่น้องออกมากะ บ่มี ผู้มีคนนะครับ ช่วงโควิดช่วงนี้ครับ ผู้ใดก็กักตัวอยู่บ้านอยู่ไผอยู่มันพี่น้องเอ้ยช่วงโควิด นี่แหละโควิดเป็นเหตุสังเกตเบิ่งแล้วพี่น้องหนทางก็โล่งๆถนนหนทาง บ่ว่าสิเป็นการเงิน การงานครับ แย่ๆไปทุก สาขาอาชีพครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลดระดับคานลงนะครับ เพื่อสิลอด มอเตอร์เวย์นะครับ เส้นของมอเตอร์เวย์หรือลอดรถไฟฟ้า ลอดแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ เส้นมาจากสุวรรณภูมินะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อจ้อยไปพ้อจุดใดหม่องใดเดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้หลายจุดได้หลายหม่องไปพร้อมๆกันนะครับกับพ่อจ้อย ช่วงนี้ก็ลงคลิปห่างๆนะครับบ่ได้ออกบ้าน มีธุระพอดีได้มาส่ง ของมาส่งลูกค้าแถว วัดด่านสำโรงก็เลยออกมาอัปเดตสายสีเหลืองให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ ว่าไป ฮอดไสกับความคืบหน้าก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองเส้นนี้นะครับ พนักงานก่อสร้างรถไฟฟ้าก็หลายๆแคมป์หลายๆจุดหลายๆหม่องนะครับติดเชื้อโควิดด้วยครับ รัฐบาลเพิ่นไปตรวจโอ้หลายๆแคมป์นะครับหลายๆจุดหลายๆหม่องอันตรายครับพี่น้อง เป็นระยะห่างนะครับพี่น้อง หักกันกับโควิดหายยังก็ไปเยี่ยมไปยามกัน ช่วงนี้ก็ เสพไผเสพมันก่อนพี่น้อง พอจ้อยก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนคิด อยากไปหาเลาะถ่ายของถ่ายคลิปมองใดไปส่งลูกค้าจุดใดท้องถนนหนทางเส้นใด อัปเดตให้พี่น้องหรือ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็น ก็บ่ใครได้ไปแล้วครับ อันนี้ก็แค่ไปส่งของนะครับบ่มีผู้โดยสารนะครับ ส่งสินค้าลงสินค้าเสร็จก็กลับนะครับ ตั้งแต่ จากสำโรง มาถึง ปากเกร็ดนะครับบ่มีคน เรียกใช้บริการ รถแท็กซี่พอจ้อยเลยครับพี่น้องแล่นเป่าๆเปิดไฟว่างยาวจาก ซอยวัดด่านสำโรง จนฮอด ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับพี่น้องบ่ได้เงินพอบาทได้แต่ค่าไปส่งของพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้วิกฤตอีหลี ครับโควิด เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อครับพี่น้อง แต่พอจ้อยผ่านไปเรื่องโควิดซะเดี๋ยวสิมาโหลดให้พี่น้องเบิ่งไหมผ่านไปเห็นจุดใดมองใด มีโอกาสก็สิอัปเดตให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนะครับกับความคืบหน้าแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า โมโนเรลสายสีเหลืองให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าคืบหน้าไปฮอดไส แต่หน่วยงานก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายๆเส้นหลายๆสาย แคมป์ก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายๆเส้นหลายๆจุดหลักสี่บ่ แถว แจ้งวัฒนาบ่โอ้ มันติด โควิดกันหลายครับพี่น้อง กับ หน่วยงานพนักงานแคมป์งานแคมป์ก่อสร้างครับ แคมป์ก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยครับหลายๆแคมป์หลายๆจุดหลายๆหม่องตรวจหม่องไหนพร้อมหันครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะ จังสิหาย ก็รอแต่วัคซีนครับพี่น้อง ลง ไปว่าได้ฉีดวัคซีนก็บ่ได้จักเที่ยพี่น้องเอ้ย ลงคิว ฉีดวัคซีนน้ำเพิ่นก็จักสิได้ตอนไหนครับพี่น้องของจังหวัดนนทบุรี ฉีดวัคซีนโควิดถ้าได้ฉีดก็สิสบายใจครับพี่น้อง แล่นเลาะทางไหนก็สิไคแน่ มีแนวป้องกันนะครับ ไป ลง คิว กะรออยู่ครับพี่น้องรอได้บัตรคิวบัตรนัดฉีด วัคซีนโควิดยามใดก็ สิได้ไป หาฉีดแล้วครับพี่น้อง ย่างไป walk in ฉีดกับบ่มีแล้วครับพี่น้องต้องลงบัญชีผ่านเว็บไซต์นะครับสำหรับคลิปนี้ พ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อครับพี่น้อง อัปเดตเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น พอได้หายคิดฮอดกันกับเบิ่งสถานการณ์ ของแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า ทุกเส้นทุกสายเส้นนี้เป็นโมโนเรลสายสีเหลืองนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ